พวกนี้อัปเดตในอัน YouTube ไปเนี่ย เขาละครับเหมือนจริงๆเพราะว่า
ไปเอากล้องผมนี่แหละครับ ผมจะได้ช่องผมจะได้ดัง
โอ้โห ลิขสิทธิ์นะ ลิขสิทธิ์นี่อ่านก็
ครับ ตอนนี้กำลัง ขึ้นเสาจอหนังกลางแปลงนะครับ เอาไว้สร้างความสุขให้ชุมชนนะครับ
อย่าลืมห้วยเงียมนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามช่อง สิงขอนห้วยแง่มนะครับด้วย
ไปเจอป๋าหยุดเนี่ยบัด พ่อ
สิงขอนห้วยแง่มนะครับทำการเกษตร ไถนาหนึ่งชั่วโมงอยู่ท่าเดียวนะครับ ครับตอนนี้ก็ ตั้งเสานะครับจะทำเป็นจอหนังนะครับไว้ชมกันนะครับ
แจเบอร์17นี่นะ
เจ็ดอีกแล้วไปหวยอีก
คน
สูงนะครับ
เบอร์17
ตอนนี้เราจะเอา ตัวใดนะครับลงมาเครื่องใช้ไฟฟ้าลงมานะครับ นี่ทีมงาน
จะเปิดไล่เอาลงบ่
ครับ
เบอร์17นี่นะ เบอร์17
เอาน็อตเบอร์17นะครับ โอ้อันนี้เจ้าของช่องสิงขอนห้วยแง่มนะครับ ทำช่องมาจะครึ่งปีแล้วครับ
ร้องเต้น
<laughs> ผู้ติดตามเท่าไหร่
โอ้ยใหญ่เลยต้องมี มันเราดังเจ้าสิพี่ ตั้งไว้
ตอนแรกนะครับมันเป็นเวทีนะครับเวทีรำวงนะครับตอนนี้เรา รื้อเวทีออกนะครับ ขึ้นโครงไว้นะครับเผื่อว่า
ตาเหลือก
จะได้ใช้หนังกันนะครับ
วัดถูก
ตอนนี้จะโยน ประแจนะครับ ดูว่าจะแม่นไหมนะครับดูนะครับ
ดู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 คุณทำดูดูดูคุณ
ดู เธอทำ
เล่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 ดูดูดูคุณทำ พร้อมแล้วบ่ โอ้ยังไม่พร้อมอยู่
กำลังจะโยนประแจนะครับความสูง
อยู่ โอ้ อะไร นกเขา
10 เมตรนะครับ
ที่อะไร
งูแสลงอยู่ข้างบนเนี่ยอย่าโยนมาเด้อแสลงนะ
ไอ้ขอน
อ้าวรับนะครับแม่นไหม หนึ่ง
พวกนั่นผู้แท้นั่นน่ะมาน่ะ
โอ้ใส่เชือกนะครับ
เจ็ดเนี่ยของงูน่ะนะ โอ้ยเอาแต่สนมันน่ะนะเนี่ยใส่งูน่ะนะสนเนี่ยเชือกน่ะ
นั่นแหละครับไปแล้วนะครับ <laughs> ก็จะผูกประแจขึ้นไปนะครับ
ที่จริงแง่กุญแจใส่นี่โยนขึ้นมาก็กุญแจ
ก็โยนเหมือนเดิม แข็งแรง ข้างบนเย็นสบายดีไหม
ตอนนี้มันกำลังเย็น
นะครับเป็นเจ้าของช่องห้วยแงม Channel นะครับ ทำจอหนังไว้นะครับทำเป็นจอกลางแปลงไว้นะครับเพื่อได้ใช้หนัง
อยู่หัวมังกรไฟอยู่ เดี๋ยวมันมีหนังมาไทย โลกสั้นหาไปจะหึงเลยเนาะ โอ้ยด็อกเตอร์ไกทุ่งทอง เฮ้ย นอนได้ถูกเกินไปเลยเนาะ วันนี้เขาไปว่าเลย มังกรไฟมันไปแล้วเนาะ โกยเตอร์เลย ได้ เดี๋ยวกูโหมาดูหมูสามหมู นี่ขอต้อยพี่ครับที่
ความสูง 10 เมตรนะครับ 9 เมตร 10 เมตรนะครับสูง ช่างคุณภาพ
ไปเล็กกันก็
จะทำการถอด
อาจารย์ครับขอได้ที่
ไดออกมานะครับ
อาจารย์ครับ
ไดสลิงนะครับผม
อาจารย์ผมขอ
เอาไปเพิ่งดึงให้เนี่ย หมดท่านจะให้ดึง ดึงจะหักมือแล้ว
สำเร็จนะครับปลดออกมาแล้วนะ แต่เหลือแต่โครงนี่ครับจะทำเป็น จอหนังนะครับ
ไม่โอ้ลงผิดข้าง
ขอเทียบกัน
บอกก่อนเลย
เทียบ
เอาดึงไว้เนี่ย
ดูเขาทำดู
เอาผิดพลาดขนาดเลยลงผิดพลาด
ก็ลงมาทางพี่ดีกว่า
เอาค่อยๆลง
ป๋าไปเที่ยวน่ะป๋าพาไปเที่ยวก็ลงมาหาอาจารย์ดีกว่าพาดึงนั่นโอ้ย พกพระ ไทยเก่าทำไดเท่ทำได บ่ขาดตีนบ่
จะได้น้อยบานเนี่ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เหนือผู้อื่น
เดี๋ยว
ลองจาก
จะพ่อเชือกเลย
เท่านั้นเนาะ
ลงมาแล้วนะครับ อุ้ย ปุ๊เลยนะครับ
มันโป่ง มันโป่ง เสียงมันโป่งซื่อ
มันโป่งซื่อๆ เนาะ โอ้ย การนี้กัน เฮ้ย คุณภาพอยู่แล้วล่ะ
จับยกขึ้นลงบ่ได้บ่ ยกขึ้นเลยบ่ได้บ่
อันเกือบมันออกเครืออะไรนี่
โอ้ย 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 นั่นนะครับ ประแจร่วงแล้วนะครับ เอาลงมาแล้วครับ เอาลงมาแล้ว ให้เรามาดูหนังกลางแปลงกันเด้อพี่น้อง น้ำก่ำกลางแปลง
คนหลายๆ มันดีแล้ว
เอาเหล็กขึ้นไปสอด
เนี่ย ผมไปจับได้
สูงนะครับ โอ้ย น่ากลัวอยู่นะครับ
เพิ่นน่ะ โทรศัพท์ดังเฉยเพิ่นน่ะ
10 เมตร
ทิ่มลงมาเฉย
นอดเพีย เห็นบ่
เห็นนั่นแหละ
เห็นได้ตกกระบอกตาบ่
เราเสียตา เบอร์ 12 เนี่ยเฮีย
เออ เบอร์ 12 นั่นแหละ
เวลาทุกคนโทรศัพท์มันนำใช้
นั่งบ่ ผู้สาวหลายกะดอก โอ้ คนโสด คนบ่มีเมียนี่เฮ็ดไป โอ้ ลืมบอกนะครับ ช่างนี่โสดนะครับ เจ้าของช่องสิงห์ขอนห้วยแง่มนะครับ Channel
พญา พญา มันมีในซองนี่มันมีฮอยบาด
อ่ะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็
นี่มองซื้อเมื่อเจ้าเด้อ เข้า
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ
เข้าร่องนี่เลย
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ